โป๊ะโป๊หน่อยรองเท้า
เรื่องรองเท้าครับ
ไม่ mix ไม่ match ไม่อะไรทั้งนั้น นี่เฮียเปลี่ยนหน้าได้ไหมคะ ไม่ใส่แว่นเอ้ย
ได้ครับขึ้นไปเปลี่ยน skin ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปไม่ใส่แว่นก่อนค่ะ
เฮ้ยเท่ดีทำไมอ่ะ
ได้ไหม ได้แหละดูแปลกๆดีอยากสวยอะแต่ว่าทำไม่เป็นอะ
ส่วนมากผู้หญิงตัวละครผู้หญิงในเมืองเนี่ยนะเขาจะใส่แว่นเพราะว่าด้วยความที่หน้าต่างๆเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยได้มีให้เลือกละเอียดเยอะเท่าไหร่อะไรเงี้ยเขาก็จะใส่แว่นไว้
อืม
แขนฟิล์มหาย
สวยสุด เฮ้ยดีนะไม่มีมือ
เออดูรองเท้าซะก่อน ไม่มีอะไร match เลยสักอย่างค่ะ
นี่คือจิลวาเลนไทน์อ่ะตอนเนี้ย
เออเฮ้ยมีเอด้าไปแล้วมาเป็นกิววาเลนไทน์ไหม
จิลวาเลนไทน์ตอนตายแล้วมือขาดแม่งติดไวรัสที
พี่จะเอาแขนกลับมาไงอะ
ลองถ้านึกไม่ออกลองกลับไปที่เลขศูนย์หรือลบหนึ่งอะไรเงี้ยมันอาจจะกลับอันนี้มือมาละมือมาละมือมาแล้วไง
อะไรวะ
นี่ไงก็มือมาแล้วไง
แต่ว่าตรงหน้าอกมันเหมือนโป๊อยู่ปะ
ตรงนั้นมันต้องเป็นเอ่อทอโซ่ไม่ก็เชิ้ตไม่อะไรเงี้ยต้องหารูอุดรูรั่วให้ได้
ทอโซ่ป่ะครับพี่
น่าจะน่าจะเอออาจจะทอโซ่นะลองดูไม่ใช่ว่ะไปกันใหญ่ไปกันใหญ่
โอเคกระสือ
เออหรือฉีกไปเวนี้เลยฉีกเวนี้เลย
ไม่มีท้องด้วย
เออ
<laughs> ทะลุไปเห็นข้างหลังเลย
คิตตี้ไส้แห้ง
ดูดิอุบาทชิบหาย ทำไมผู้หญิงคนอื่นเขายังแบบดูสวยๆกัน
ส่วนมากก็ทรงผมเขาก็จะไม่ได้หนีกันมากนะแล้วก็ใส่แว่น
คนนี้โคตรตลก
<laughs> เหมือนแบบเป็นเป็นไม่รู้เป็นใครเลยตอนนี้เป็นใคร
<laughs> แม่งเอ้ยแค่แต่งตัวก็ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้ว
ลองดูทีเชิ้ตสองทีเชิ้ตสองไหมครับ
ทำไม
อืม
ทีเชิ้ตสอง
อืมไม่ใช่
มันคือปัญหามัน
ทอโซ่หรือเปล่าอ่ะ
ปัญหามันเกิดที่
ไม่เป็นไร เราจะไปที่ศูนย์ทุกอย่างเพื่อให้แก้ปัญหานี้
หรือเล่นไม่มีตัวไปเลยเป็น Hollow Man ไปเลย
นี่ก็ได้ชุดนี้ก็ได้
เควินเบคอนนะ
เออเควินเบคอนไปเลย
ใส่ถุงมือแดงเป็น Hollow Man จริงๆด้วยทีนี้
เท่ชุดเหมือนจะไปล้วงตูดวัวเลยอะ
<laughs>
อยู่กรมปศุสัตว์ปะเนี่ย
แต่หน้าแต่หน้าไม่ได้เลยนะครับ
เออ
คือมันมีอันนึงที่น่าชื่นชมของเกมนี้เลยนะก็คือว่าทุกคนพยายามแต่งตัวจัดในเกมที่ทำ detail การแต่งตัวไม่ดีที่สุดในเกมแบบที่เล่นมาเลย
จริง
ก็ยังไปหาชุดแต่งอะไรกันได้ให้มันเป็นชิ้นเป็นอันดูดิเปลี่ยนเสื้อที่อะไรแขนขาดมีกี่ที่ไหนวะ
เนี่ยฟิล์ม เนี่ยฟิล์มมีคิ้วแล้ว
เด้เหมือนพวกแบบ
เอ้ย
พวกโทรภูเขาเหมือนกันนะแบบเขียนหน้าเขียนตัว
โอ้ตาย
จริงแว่นไม่ได้สวยเลยสักอัน
กี้ไงคุณสุดารัตน์เกยุราพันธ์เนี่ย
นี่ไหม ได้ไหม
ใส่
ไม่มีคำตอบ
เจอข้างหลังเดินมาตบพากเรียบร้อย
ไอ เหมือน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 ไอเต่าเลยอะ
อืม
โอเค hair color เรียบร้อยค่ะ ฟิล์มอยากดู total look ดูยังไงคะ
มันได้แค่หมุนนะครับพี่สี่กับหกอะหมุนซ้ายหมุนขวา
งั้นเอาแค่นี้พอแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ กด enter นะคะ
อืม
enter
เรียบร้อย
yes
เฮ้ยินดีด้วยครับ
พี่แนทไปรับหน่อยดิฮะพี่แนทมีรถมีอะไรปะ
อ่ะผมไม่มีรถครับ
อาร์ตอาร์ต
วิ่งทำไงคะ
อาร์ตเข้าไปรับฟิล์มหน่อยไปไปพาไปซื้อโทรศัพท์ไปเลยซื้ออะไรให้สักเครื่องไป
พี่ฟิล์มอยู่ไหนอะ
อยู่หน้าสถานีอยู่ตรงนั้นนะฟิล์มฟิล์มเดินเล่นแถวนั้นไปก่อน
โอเคพี่ฟิล์มฟิล์มพี่ฟิล์มรอแป๊บหนึ่ง
อืมกด
นี่เป็นไงสวยปะ
กด shift วิ่งกด shift ค้างนะวิ่ง
ชิปค้างไว้คือวิ่ง
กด shift ค้างไว้แล้วก็กดทิศทางอ่ะวิ่งเอาลองซ้อมดูก่อน
ชิป ชิปค้างทิศทาง
เออ
อ๋อ
แล้วก็ control กด control คือย่อ
control คือย่อโอเคค่ะ
แล้วก็ฟิล์มกด escape ทีหนึ่ง
Escape Escape Escape
อี เอส ซี อ่ะ
escape เนี่ยคือดู map ใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยวพี่ไปเซตเสียงให้ก่อนไปกด setting เอาเมาส์จิ้มใน
เซตเสียงเออ
กด
setting เลย แล้วก็เลือกไปที่ audio เอ่อ voice chat แล้วก็เลือกที่ on เออ on แล้วก็เลื่อนลงมาตรง talking อันนี้ก็ on
มันจะทิ้งฟิล์มแล้วเหรอ
แล้วก็เลือกตรง voice chat mode อะเลือกเป็น push to talk อ่าโอเคอ่า escape ออกไปนั่นนะอาร์ตมารับแล้วนั่นอาร์ต
กด F กด F นะไปฝั่งนู้นพี่ฟิล์มฝั่งนู้น
กดคลิกขวาหนึ่งทีเอ้ยคลิกซ้ายหนึ่งที
ใช้หนึ่งที
สวัสดีครับ
คลิกซ้ายหนึ่งที
หันหน้าไปหาผู้ชายคนนั้นอ่ะเดินไปหาผู้ชายคนนั้นเออคลิกซ้ายหนึ่งที
หาลุงอะหาลุง ขึ้นรถขึ้น
โทษทีโทษที
เออกดไปเรื่อยๆกด
รถขึ้นรถกด F กด F พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ฟิล์มกด F กด F กด F เลยกด F เลยเดี๋ยวโดนแจ้งตำรวจ
นี่เข้าวันแรกติดคุกด้วยฮานะ
N ค้างเพื่อพูด
เฮ้ยปาโบชนแม่งเลยชนแม่งเลยปาโบชนแม่งเลย ไปลงไปทักทายปาโบหน่อยไป F
สวัสดีครับพี่ปาโบ
F อ๋อหลุดไปแล้วออกไปแล้ว
F
อ่าไปแล้ว
งั้นก็เก็บเก็บรถเก็บอะไรกันมันเกิดแถวนี้ปะ
เกิดเกิดตรงนี้เลยพี่
โอเค
ต้องต้องพี่ฟิล์มตมข้างบนพี่ฟิล์มอย่าตมบนถนน
อ๋อ ไปขึ้น
ตมแปลว่าอะไรคะ
ออกเมืองครับออกเมือง
ฟิล์มสวยอ่ะ
นี่ไงคุยกับคนนี้เลยคนนี้คนนี้
ผู้หญิงอ่ะ
พายเพชรพายเนื้อเนี่ยคนนี้
ผู้ชายเนี่ย
ข้างหน้าเสื้อขาวอ่ะ
กด N ถามดิ
สั่งพายเนื้อหน่อยสั่งพายเนื้อหน่อย
ถามเลยว่า เออ
สวัสดีค่ะ
มองหน้ามีเรื่องอะไร
<laughs> ไม่มีใครได้ยินฟิล์มเลยฟิล์มไม่ได้ยินใครเลย
เราลองไปที่
เออ
setting อีกทีไหม
เออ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 
โอ้โห
เนี่ยเปิดดันขึ้นมาให้สุดหลอดเลยทุกอย่างเลย
ดันไปสี
กดเยอะๆเลยเต็มหลอดเลยทุกอย่างเลย
อ๋อ
เอออันล่างเนี่ย
แล้วเราข้างล่างต้องไหม
อ่าไมโครโฟน volume แรงๆเลย
เต็มเต็มเลยเต็มเลยเต็มแท้งเลยอันล่างด้วยแท้งเต็มแท้งเลย
แรงๆเลย
โอเคคราวนี้ไปสั่งพายเนื้อให้พี่หน่อยไปอ่ะลองดู ลองสนทนาดู
สวัสดีค่ะ
ดีครับ
พี่คะพี่คะ อยากสั่งพายเนื้อค่ะ
ผมเองฮะ
ไม่เอาค่ะอยากทานตอนนี้เลยค่ะรีให้มันรีไปค่ะอยากทานพายเนื้อค่ะ
คนนี้เขาไม่ได้ขาย
เอาแต่ใจเหมือนกันนั่นเรานะ
ไอ้เพชรมันออกไปแล้วคนนี้เขาไม่ได้ขายพายเนื้อ
เอ้าผิดคนเหรอ แล้วทำไมมันตอบปิมได้วะ
พายเนื้อมันนอนอืดอยู่เนี่ย เนี่ยข้างหลังตัดข้างหลังตัด
สวัสดีค่ะพี่ตาร์ท
สวัสดีครับ ไม่รู้ใครเอาหมวกผมไปเนี่ย
ต่อยต่อยต่อยตัดเลยต่อยตัดเลย
ถ้ารีเมืองแล้วแล้วยังไงต่อ
เข้าใหม่แล้วคราวนี้พี่ฟิล์มจะรอถ้าไม่มี วี พี ก็จะรอมันครึ่งชั่วโมงบวกบวก
บ้าเกินไป
ผมว่ารอเกือบชั่วโมงอะพี่เมื่อวานก่อน
คอมเราไม่แรงหรือเปล่านี่คอมสองคนนี้เขาแรงมากนะ
<laughs> คิดว่าพี่ฟิล์มรีบออกก่อนอ่าเรียบร้อย
เรียบร้อย
ซี พี ยู อะไรครับ
ซี พี ยู อะไรฟิล์มบอกไปบอกเขาไป
ซี พี ยู คืออะไรคะ ซี พี ยู คืออะไร Help
จบแล้วเนี่ย อี พี หนึ่งจบแล้ว โคตรดี
ซี พี ยู คืออะไร